ค่อยเป็นค่อยไป ความตายของระบบสกุลเงิน fiat และกำเนิด จี ซี อาร์ ของเราบนวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยตื่นใน สาม ดี ในบทความ อาร์ วี จี ซี อาร์ บทความยุบระบบหนี้ fiat ระบบหนี้ fiat currency กำลังพุ่งเข้าสู่การล่มสลายโดยสิ้นเชิง อาจเริ่มต้นอย่างช้าๆในตอนแรกแต่เมื่อเกิดความเครียดทางการเงินหลายๆจุดห่วงโซ่ของเหตุการณ์จะเร่งตัวไปสู่ความขัดข้องอย่างฉับพลันของระบบการตายของธนาคารสวิสหนึ่งแห่งและธนาคารสหรัฐสามแห่งเมื่อเร็วๆนี้เป็นเพียงส่วนเล็กๆของภูเขาน้ำแข็งผลกระทบโดมิโนเริ่มเคลื่อนไหวแล้วและคงไม่นานนักก่อนที่ระบบการเงินทั่วโลกจะล่มสลายซึ่งนำไปสู่การกำเนิดของ จี ซี อาร์ ของเราการล่มสลายของระบบ fiat จะเป็นอย่างไร ต่อไปนี้เป็นกระบวนการทีละขั้นตอนที่แสดงให้เห็นว่าการล่มสลายของระบบตราสารหนี้ในสกุลเงิน fiat ทั่วโลกมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ซึ่งนำไปสู่การกำเนิดของระบบสกุลเงินสากลที่ได้รับการสนับสนุนโดยสินทรัพย์ใหม่ จี ซี อาร์ ของเรา ค่าเงินอ่อนลงจนนำไปสู่การล่มสลาย เนื่องจากภาระหนี้ไม่ยั่งยืนรัฐบาลจึงหันไปพิมพ์เงินมากขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามภาระผูกพัน ปริมาณเงินส่วนเกินนี้นำไปสู่การลดค่าของสกุลเงิน ทำให้สูญเสียกำลังซื้อและกัดเซาะเงินออมของผู้คน อัตราเงินเฟ้อสูงนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อรุนแรง การลดค่าของสกุลเงินส่งผลให้ราคาสินค้าและบริการพุ่งสูงขึ้น อัตราเงินเฟ้อที่สูงเริ่มกัดเซาะมูลค่าของเงินในอัตราที่น่าตกใจ ทำให้คนยากที่จะซื้อสิ่งจำเป็นพื้นฐานในกรณีที่รุนแรง ภาวะเงินเฟ้อรุนแรงจะเข้ามาแทนที่ ซึ่งราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและสกุลเงินก็ไร้ค่าอย่างรวดเร็ว การขาดแคลนอาหารและพลังงาน อัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นและความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจทำให้ห่วงโซ่อุปทานหยุดชะงัก นำไปสู่การขาดแคลนสินค้าที่จำเป็น เช่นอาหารและพลังงานราคาพุ่งสูงขึ้น และการเข้าถึงสิ่งจำเป็นพื้นฐานกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากขึ้นทำให้เกิดความวุ่นวายทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างกว้างขวาง การผิดนัดชำระหนี้นำไปสู่การล่มสลายของหนี้ ในขณะที่บุคคลธุรกิจและแม้แต่รัฐบาลพยายามที่จะปฏิบัติตามภาระหนี้ของตน การผิดนัดชำระหนี้จึงลุกลามอย่างรวดเร็ว ภาระหนี้ไม่สามารถจัดการได้ นำไปสู่การพังทลายของตลาดตราสารหนี้และสถาบันการเงินที่ประสบกับความสูญเสียที่ผ่านไม่ได้ การระเบิดของสินทรัพย์ฟองสบู่ การระเบิดของฟองสบู่หนี้ก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ทำให้เกิดการระเบิดของสินทรัพย์ฟองสบู่ เช่น หุ้นพันธบัตรและทรัพย์สิน สินทรัพย์เหล่านี้ซึ่งก่อนหน้านี้สูงเกินจริงเนื่องจากมีหนี้มากเกินไป สูญเสียมูลค่าอย่างรวดเร็วทำให้นักลงทุนขาดทุนอย่างมากตลาดสินเชื่อทั่วโลกหยุดนิ่งโดยสิ้นเชิง ด้วยการล่มสลายของตลาดตราสารหนี้ ตลาดสินเชื่อทั่วโลกหยุดนิ่งโดยสิ้นเชิง ผู้ให้กู้ไม่เต็มใจที่จะขยายสินเชื่อทำให้แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่บุคคล ธุรกิจและรัฐบาลจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ การขาดเครดิตนี้ยิ่งทำให้วิกฤตเศรษฐกิจรุนแรงขึ้นและขัดขวางกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ความวุ่นวายทางการเมืองและสังคมเหตุการณ์ความไม่สงบ เมื่อสภาวะเศรษฐกิจเลวร้ายลงความไม่สงบทางการเมืองและสังคมก็เกิดขึ้น ผู้คนผิดหวังกับมาตรฐานการครองชีพที่ตกต่ำลง ความไม่เท่าเทียมกันที่เพิ่มขึ้น และการที่รัฐบาลไม่สามารถจัดการกับวิกฤตได้อย่างมีประสิทธิภาพ การประท้วงการเดินขบวนและเหตุการณ์ความไม่สงบกลายเป็นเรื่องปกติ ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์และเสถียรภาพทางสังคมตึงเครียด ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ การล่มสลายทางเศรษฐกิจมีนัยยะทางภูมิรัฐศาสตร์ที่กว้างไกล ประเทศต่างๆแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงทรัพยากรที่ลดน้อยลงและการครอบงำทางเศรษฐกิจ ซึ่งนำไปสู่ความตึงเครียดและความขัดแย้งที่เพิ่มสูงขึ้น พลวัตทางภูมิรัฐศาสตร์เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เนื่องจากความสมดุลของอำนาจในโลกได้รับการนิยามใหม่ การล่มสลายของระบบหนี้ในสกุลเงินเฟียต และการเพิ่มขึ้นของระบบสกุลเงินที่มีทองคำหนุนหลังในรูปแบบของการรีเซ็ตสกุลเงินทั่วโลก จี ซี อาร์ ของเรา จุดสุดยอดของการล่มสลายนำมาซึ่งจุดจบของระบบหนี้ในสกุลเงินเฟียต ในปัจจุบันรัฐบาลและสถาบันการเงินต่างตระหนักถึงความจำเป็นของระบบใหม่บนพื้นฐานของรากฐานที่มั่นคงยิ่งขึ้น มีการปรับใช้ Global Currency Reset จี ซี อาร์ โดยเปลี่ยนไปใช้ระบบสกุลเงินที่มีทองคำหนุนหลังซึ่งให้ความมั่นใจและเสถียรภาพในการทำธุรกรรมทางการเงินทั่วโลกมากขึ้น เฟดค่อยเป็นค่อยไปหลอกลวงดังที่นักเขียนชื่อดังเออร์เนสต์ เฮมิงเวย์เคยกล่าวไว้ การล้มละลายจะค่อยๆขณะนี้เรากำลังอยู่ในช่วงค่อยเป็นค่อยไปซึ่งสัญญาณของการล่มสลายนั้นบอบบางและมองข้ามได้ง่ายนักลงทุนมองว่าการล่มสลายของธนาคารสี่แห่งเป็นเรื่องน่าปวดหัวเล็กน้อย ซึ่งแก้ไขได้ด้วยการที่ธนาคารกลางอัดฉีดเงินหลายพันล้านดอลลาร์เข้าสู่ระบบ แต่อย่าถูกหลอกขั้นตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของเราในการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า หากเรารอจนกระทั่งเข้าสู่ระยะกระทันหัน ความตื่นตระหนกจะทำให้เราเป็นอัมพาต และการฟื้นตัวจะกลายเป็นความฝันที่ยากจะเข้าใจ ความสูญเสียมีแต่จะเลวร้ายลงทำให้เราอยู่ในภาวะสิ้นหวังอย่างที่สุด ทุกอย่างพังทลาย วิกฤตหนี้แล้วอะไรจะพังทลายลงเมื่อการพังทลายของทุกสิ่งมาถึง ในขั้นต้นมันจะเป็นวิกฤตหนี้ในสัดส่วนมหากาพย์หนี้ทั่วโลกเพิ่มขึ้นสามเท่าในศตวรรษนี้เพียงลำพัง